ที่ไหนจบที่เธอ
ใช่เธอต้องจ้องตากัน แล้วพูดทีละคน ใครจะเล่นก่อน ใครเล่นก่อน
ใครก่อนดี
ใครก่อนดี
น้องออม
ยิงฉุบ ฉุบ
หลิงชนะหลิงได้คะแนนน้อยหลิงเลือก
พี่หลิงเลือกครับ
ให้หลิงเลือก งั้นน้องอ้อมก่อนก็ได้นะ ได้ 30 วิ
น้องออม30 วิฮะดูเชียวว่าน้องออมจะได้กี่คำกับคำว่า
ตาด้วย
จำคำได้ไหมเจ็บที่ไหน
จบที่เธอ
จบที่เธอถูกต้องครับนะฮะพร้อมยัง
พร้อม
เป็นแฟนพร้อมไหม จ้องตาให้ดูกันได้ไหมฮะจ้องตาให้ดูกันได้ไหมจ้องตา นั่นหมายความว่า พี่หลิงจะแกล้งยังไงน้องออมก็ได้นะพี่หลิงจะแกล้งน้องออมยังไงก็ได้นะ
ได้เหรอ
ได้หมดเลยเพราะว่าใครได้เยอะกว่านั่นคือมีสิทธิ์ลงโทษคนที่ได้น้อยกว่า โอเคนะโอเคนะถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหนจบที่เธอ ครับจบ
ผ่านไปครึ่งทางนะ อีก10 วินาทีฮะ 9 8 7 6
เจ็บที่ไหน
5
จบที่เธอ
4 3 2 1 หมดเวลาครับ
เรียนหมดแล้ว
โอเคประกาศเลยแล้วกันนะครับว่าน้องออมทำไปได้ทั้งหมดเจ็บที่ไหนจบที่เธอ11 คำครับ
เยอะมาก
11 ครั้ง
เยอะเหรอ
100 ครั้ง กี่ครั้ง เกมสตาร์ท
เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหน เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหน เจ็บที่ไหนจบที่เธอเจ็บที่ไหนจบ เจ็บที่ไหนจบที่เธอ
10 วินาทีสุดท้าย 9 8 7 6
เจ็บที่ไหนจบที่เธอ เจ็บที่ไหน
5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
เจ็บที่ไหน จบที่เธอ
โอเค โอเค ตอนนี้ ผลการตัดสินมาแล้วนะฮะเราเรียกประชุมทีมงานกันแบบว่าวุ่นวายมาก ตอนนี้ทีมงาน100 ชีวิต มาประชุมกันถึงผลตัดสินในครั้งนี้
อ่าฮะ
ว่าพี่หลิงของเรา ทำไปได้ทั้งหมด
ทั้งหมด
เจ็บที่ไหนจบที่เธอได้ทั้งหมด 200
200เหรอ
200 ครั้ง คุณหมอช่วยตรวจหน่อยได้ไหมฮะ คุณหมอสกินช่วยตรวจหูหน่อยได้ไหมฮะทำได้ไหมหูตาคอจมูกได้ไหมฮะ พี่หลิงทำไปได้ทั้งหมด 9 ครั้งครับ น้องออมชนะเพราะฉะนั้นน้องออมมีสิทธิ์ลงโทษ พี่หลิงยังไงก็ได้ ทำอะไรดี
ไม่อยากลงโทษเลย
เหมือนจริง พี่สามารถให้ พี่ขอโทษนะพี่สามารถให้กล้องซูมได้ขนาดไหน
ซูมได้เลย
อ่ะ
เพราะว่าหลิงหลิงคองสวยมาก
ครึ่งตัว ครึ่งตัวครึ่งตัวครึ่งตัวหลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะซูมหน้าปลากระเบนหลิงหลิงหน่อยกล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้เหรอฮะกล้องไหนอะพี่กล้องนี้นะโอเคโอเคเดี๋ยวนับ1 2 3ขอดูหน้าปลากระเบนนะฮะ โอเค ซูมแล้วขึ้นจอไหมอ๋อกล้องนี้กล้องนี้ขอโทษฮะกล้องนี้ฮะ
โถเอ้ย
โทษจากน้องออมให้กับเบน1 2 3หลิงหลิงปลากระเบน ปลากระเบนปลากระเบน ปลากระเบน ปรบมือให้หน่อยครับทุกคน
สวยมากกระเบนมันแบบเหมือนไม่มีอยู่จริง
เป็นปลากระเบนที่
น่ารักไหม
น่ารักมาก พอไหมแฟนๆไม่พอ
ขอบคุณค่ะ
อีกเกมไหม
พอแล้ว อีกเกมเหรอมีอีกเกมเหรอ
อีกเกมฮะ
โอเค
มีอีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้มีชื่อเกมว่า Take It Off เพราะผิวหน้าไม่ใช่สนามทดลองฮะปรบมือฮะปรบมือ วิธีการเล่นนะครับเราจะมี Post-it
หัวสิ
ที่มีคำซึ่งนะฮะในการแกะ Post-it ออก
ได้เลย
สู้สู้ซะด้วย ชอบที่แฟนๆก็สู้หลิงออมก็สู้ นะฮะมีเวลาให้30วินาทีนะครับ30วินาทีนี้ ฝั่งตรงข้ามจะต้องเอา Post-it ออกให้ได้ เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นหมายความว่า Post-it ออกเยอะเท่าไหร่คุณจะมีโอกาสชนะมากเท่านั้น
โอเค
เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจค่ะ
แต่วิธีการเอาออก จะมาเอามือจับได้ไหม ไม่ได้มันง่ายไป จะเอาปากเป่า หรือจะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ได้ใช้มือหยิบออกมา เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจค่ะ
โอเคถ้าเข้าใจแล้วจะแปะที่ใครก่อนฮะ
ก็บอกว่าพี่หลิง
อ่ะพี่หลิงต้องยอมแปะแล้วล่ะ
ใช่
เนาะโอเคเชิญครับ เดี๋ยวให้ทีมงาน คุณสุภาพสตรีมาช่วยหน่อยไหมให้แบ่งกันเองให้แบ่งกันเอง
อ่านี่ไง
ให้แบ่งกันเอง นี่ เอาแล้วนะฮะ ในเมื่อวันนี้สมูทอีเราจะมี PM 2.5 เขาทำอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการกำจัดมันออกไป ซึ่งคนแปะเนี่ย แล้วแต่เราอยากติดกี่ใบได้หมดเลยแต่ต้องเท่ากันทั้งสองคน4ใบเหรอ เอาอีกเอาอีก ติดให้หมดใครบอกติดให้หมด ไม่รีบใช่ไหมฮะไม่รีบ โอเคนะ มี1 2 3 4 5 6ใบนะอ่ะ6ใบหล่นไปใบนะ อ่ะ5ใบก็แล้วกันฮะ 5ใบ
เริ่มเลยออมถนัดมาก
5ใบนะ30 วินาทีนะฮะห้ามใช้มือจับนะครับทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้องออมเลยครับ โอเคพอ ปัญหาผีเลย พี่ผมว่าถ้าเป็นผีปัญหาผีก็ไม่ได้ ไปสุดท้ายนะฮะ หยุดเวลาหยุดเวลาโอเค จบแล้วได้5ใบ
อ๋อ
ได้5ใบ
สีนี้นี่เอง
อ๋อ
ทำไมแปะแค่สี่ใบอ่ะ
นอนจุดติดแบบใช่ไหมแต่น้อยไปใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ นี่ไงนี่ไงโอเค เนื่องจากว่าทำได้ก่อนเวลานะครับแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่หลิงหลิงจะมีโอกาสทำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นวัดกันที่เวลาตอนนี้น้องออมทำไปได้25 วินาทีครับตบมือฮะ เป็นไงบ้างสำหรับเราที่น้องออมมาช่วยในการเอาปัญหาต่างๆ5ใบฮะให้เท่ากัน
พี่
ทำให้ถือเป็นสีได้ครับสำหรับ5ใบ โอ้ แต่ละจุดนะแต่ละจุด แต่ละจุดนะฮะ
ไม่ได้กลัวหลุดแล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้
ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่อยๆนิ่งไปก่อนนิ่งไปก่อน นิ่งไปก่อน ออมต้องนิ่งไว้แล้วแปะให้แน่นที่สุดให้เรียบร้อย โอเค เมื่อกี้น้องออมทำไปได้ 25 วินาทีนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่หลิงจะทำได้ เวลาเร็วกว่าไหมหรือเกินเวลาไปยังไม่หมดต้องมาลุ้นกันนะครับจุดที่ติดโดนใจแฟนๆไหมฮะ สุดๆไปเลย
เราจะพยายามรักษาตรงกลางไว้ค่ะ
ขอให้ทำให้สำเร็จฮะ โอเคถ้า พี่หลิงพร้อมไหม
แล้ว
พร้อมแล้วนะครับโอเคพี่หลิงพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเกมสตาร์ท ว้าวหยุดเวลาครับหยุดเวลา เป็นเกมที่รู้สึกว่า เสียวหัวใจ รู้สึกว่า วิวไหมฮะวิววิวไหมเป็นเกมที่วิววิวไหม มากไหม ได้ไหม แต่แฟนบอกได้
ยังไงดี เอายังไงดี
ไม่ได้ห้ามหมูเด้งเพราะว่า เรามีพรบ
No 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 no. เอายังไงดีนะ เอา เอาอะไรน่ารักน่ารักก็ได
ได้นะฮะ
้ เออ งั้นก็ถ่ายรูปสี่ช็อตไหมน่ารักน่ารัก
ได้เลย
อ่ะแล้ว
สี่ช็อตมีโจทย์ไหมฮะว่าเป็นโจทย์อะไรในสี่ช็อตนี้
โจทย์โชว์หลัง
อ่า
โจทย์เผยผิวสวย
เอาไงดีเอาไงดี พี่หลีเอาไงดี นี่ยังไม่เข้าบทลงโทษนะคุณแชร์ไปหมดแล้วนะฮะ
อ๋อ เหมือนคนที่โดนลงโทษเป็นพี่
เออ
เออ
โจทย์คือสี่ช็อต
โจทย์คือ ยังไงก็ได้รู้สึกว่าใช้ Smooth E ปกป้องผิวได้ดีมาก
Feeling คือสี่ช็อตนี้คือ
เออ
feeling ของคนที่ใช้ Smooth E ฮะน้องออม
ใช่ค่ะ
มาก็กิน
โอเคกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน พี่หลีเป็นคนกำหนดช็อตได้ไหมช็อตที่หนึ่งช็อตที่สองได้ไหมฮะโอเคพร้อมแล้วนี่คือบทลงโทษนะให้จำนวนช็อตได้เลยครับ
อ่ะ
ช็อตที่หนึ่งอะไรหรอ
จะบอกว่าบทลงโทษเนี้ยดีที่สุดเพราะออมเป็นคนแบบทำท่าไม่เป็น
เออ
แหม ทำท่าไม่เป็น
Feeling ของคนใช้ Smooth E ช็อตที่หนึ่ง
อ่ะ
มาเลย
ช็อตที่สอง
ช็อตที่สองครับ feeling ของคนใช้ Smooth E
อ่ะ เอาเลยเต็มที่เลยครับ
พี่หลีอธิบาย inner น้องออมหน่อย inner นี้เป็นคือ inner อะไร
inner นี้คือว้าวตื่นมาเจอแสงแดดเฮ้ยไม่กลัวเลยเพราะว่าเราใช้ Smooth E
ครับ
อ่ะครั้งที่สามฮะ
ช็อตที่สามครับ
ช็อตที่สามก็คือ ฉันสวย
เออ
เพราะว่าฉันใช้ Smooth E
ชอบชอบชอบเออ
อ่ะ ช็อตที่เท่าไหร่แล้วนะ
สี่แล้วสุดท้ายฮะ
อ่ะช็อตสุดท้ายฮะ
เป็นแฟนขอรูปคู่เหรอ ขอรูปคู่ขอรูปคู่เป็นแบบ feeling การใช้ Smooth E ฮะ โอเค ทุกคนครับปรบมือกับ lingorm สุดๆไปเลย สุดยอดไปเลย เยี่ยมดีมากฮะขอบคุณมากฮะเอาล่ะเมื่อกี้ถ่ายรูปเป็นแบบว่าเป็นบทลงโทษนะมาถ่ายรูปจริงๆกันหน่อยดีกว่าเก็บเป็นที่ระลึกนะครับนะฮะโอเคครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกของงานของเรานะครับเดี๋ยวเชิญช่างภาพได้เลยครับช็อตแรกเป็นช็อตของ
อ่า
lingorm ก่อนนะครับ เชิญเลยครับ โอเคช็อตแรกครับ สื่อมวลชนเตรียมตัวแล้วนะครับ หลังจากการถ่ายภาพนะฮะ photo session ครับ ชอบเลยชอบแฟนๆโอเคนะฮะฝั่งซ้ายหน่อยหลิงออมครับมองด้านซ้ายพี่ที่ยกมือใช่ไหมครับพี่ยกมือหน่อยครับ พี่ๆครับเรามีทั้งหมด5ช็อตนะครับ โอเค ทั้งสองท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อไปขอเชิญผู้บริหารของเราครับคุณธนชัยชัยกิติวณิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารสมูทอีบริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดครับขอเสียงปรบมือครับ สองสามสมูท เรียบร้อยขอบคุณผู้บริหารทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญผู้บริหารของเราพักผ่อนก่อนนะครับลงพักผ่อนนะครับและแน่นอนครับกับ brand ambassador ของเราฮะเชิญได้เลยนะครับ เบรกเวทีครู่เดียวครับ21 21 Lucky Fan เตรียมตัวให้ดีฮะกับช่วงต่อไป เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ